Bonjour ค่ะเพื่อนๆ เห็นทักทายเป็นภาษาฝรั่งเศสอย่างนี้นะคะ รู้เลยว่าวันนี้เนี่ยนุ้ยจะพาเพื่อนๆมาแต่งหน้าในลุคไหน ผม มือถุงมือต่างๆ แล้วก็ makeup อย่างนี้ รู้เลยว่าจะต้องแต่งหน้าในลุค Parisian Chic แน่นอนเลยนะคะสำหรับลุค Parisian Chic ของนุ้ยนะคะ ก็แต่งง่ายมากๆเลย เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ basic มากนะคะ ตั้งแต่คิ้วตาปาก แล้วก็รับรองว่าถ้าเพื่อนๆแต่งตามเนี่ยปังแน่นอน เอาเป็นว่าจะแต่งง่ายขนาดไหนนะคะ ตามไปชมเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการลงรองพื้น ซึ่งนุ้ยจะใช้สูตร City Radiance Foundation ค่ะ ตัวนี้จะให้ลุคที่ glow ฉ่ำๆ แต่ว่าขอบอกว่าติดทนนานมากเลยนะคะ แล้วก็บางเบาให้ความรู้สึกเหมือนผิวของเราได้หายใจเลยล่ะ นี่ เนียนมากเลย เวลาใช้ก็แค่แต้มแล้วก็แถบให้ทั่วใบหน้าค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยค่ะ ตัวนี้จะเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็เนื้อจะไม่แห้งเกินไปด้วย ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะ ตามต่อด้วยการใช้คอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดจุดด่างดำค่ะ โดยนุ้ยจะเริ่มใช้ที่ถุงใต้ตาก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็แทบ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 ให้เรียบเนียนค่ะ นี่เลยทั้งสองข้าง แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะมาเป็นบริเวณจุดด่างดำค่ะ เช่น รอยสิว รอยแผลเป็นต่างๆ สีดำอะไรก็ว่าไปนะคะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้จะกลืนดีมาก จากนั้นจะใช้ Aqua Blush สีศูนย์สองค่ะ ทาที่บริเวณแก้มนะคะ โดยให้ตำแหน่งที่ทาอยู่สูงนิดนึงนะคะ บริเวณโหนกแก้มเลย เวลาทาก็แทบแทบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ สเต็ปนี้ขาดไม่ได้เลย ต้องทาแป้งกันก่อน ซึ่งนุ้ยใช้สี ห้าสิบสาม ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นนะ เจออากาศ outdoor ของเมืองไทยข้างนอกเนี่ย หน้าอาจจะเยิ้มได้เลยค่ะ เวลาใช้ก็ใช้พัฟตบแป้งเบาๆให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ นี่เลย แป้งตัวนี้จะให้สัมผัสที่เนียนและก็กลืนเข้ากับผิว มาเลยทีเด็ดค่ะ จะใช้เบอร์ ห้าสิบห้า ในการ contour ดั้งนะคะ เป็นแป้งเหมือนกันนะ เราจะปาดไปที่บริเวณปีกจมูกแล้วก็สันจมูกนิดนึง ตากันบ้างค่ะ ใช้สีห้าทาให้ทั่วเปลือกตาเลย ใช้สีหนึ่งนะคะ ทา inner liner ขอบตาด้านล่างค่ะ ใช้สีแปดที่เข้มที่สุดนะคะ ทาสร้างมิติแบบนี้ ที่เปลือกตาด้านบนนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยขอบตาล่างค่ะ ใช้สีหกนะคะ ทากลางเปลือกตาแล้วก็แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ blend ให้เข้ากัน มาถึงช่วงเวลาของ Inner Liner กันบ้างค่ะ เวลาเขียนนะคะ ให้เขียนให้ชิดโคนขนตาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ การเขียน Inner Liner เนี่ยจะทำให้ตาดูชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ดูหลอกไม่ดูลอยด้วย ถ้าไม่อยากเป็นคนที่แบบว่า โอ้โห มองบนตลอดเวลาห้ามข้ามสเต็ปนี้เด็ดขาดเลยค่ะ ทั้งบนและล่างเลยนะ แบบนี้เลย บนล่างแล้วก็ซ้ายขวาด้วยนะคะ ใช้สีแปดนะคะ ทาที่บริเวณขอบตาด้านล่างนะคะ บริเวณที่เราทา อ่า liner ไปเมื่อกี้นะ ป้องกันไม่ให้ liner มันไหลลงมาเวลาร้อนๆ แบบนี้ค่ะ วันนี้จะพามาสร้าง cat eye กันนะคะทุกคน โดยนุ้ยเลือกใช้อายไลเนอร์แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเส้นเขียนได้เป๊ะกว่าแบบอื่น เวลาเขียนให้เริ่มจากตรงกลางตาก่อนนะคะ แล้วค่อยลากไปหัวหรือหางก็แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ เวลาสร้าง wing eyeliner เนี่ยก็มีเคล็ดลับนะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ให้ลากจากเส้นขอบตาด้านล่างขึ้นมาข้างบนก่อนนะคะ แล้วค่อยลากเส้นบนต่อออกไปให้บรรจบกันค่ะ แบบนี้เลย ปัดมัสคาร่าวันนี้นะคะ มีความเก๋เพราะว่าตรงแพ็กเกจเนี่ยจะมีกระจกแบบซูมถึง สาม เท่าเลยนะคะ เวลาปัดมัสคาร่าให้ปัดไปในทิศทางเดียวกันเพื่อไม่ให้ขนตาพันกันเป็นขาแมงมุมนะจ๊ะ เพิ่มความอลังโดยขนตาปลอมเข้าไปนะคะ ในสไตล์สาวฝรั่งเศส แล้วก็ใช้ liner pencil ค่ะ สร้างโครงคิ้วกันก่อนนะคะ เพราะว่าสาวปารีเซียงเนี่ยคิ้วเขาจะคมเข้มแล้วก็หนามากๆเลย นี่เลยสร้างโครงกันให้เป๊ะแบบนี้ แล้วก็ใช้ Eyebrow Felt Tip Pen นะคะ เติมสีของคิ้วให้เต็มนะคะ โดยเลือกสีที่อ่อนกว่าผมประมาณ สอง ระดับค่ะ ปาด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 ไปเลยค่ะ ใช้ Brown Mascara นะคะ ปัดแต่งทรงคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ แบบนี้เลย ทาดา ทาปากด้วยลิปเวลเวตสี ศูนย์แปด นะคะ โดยสร้างมุมกระจับแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สร้างกรอบด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย ใช่ไหม ปาดมาค่ะ ให้บรรจบกันนะคะ ที่บริเวณด้านล่าง สีสดมาก ค่อยๆปาดนะคะ และหลังจากนั้นจึงทาลิปให้ทั่วบริเวณริมฝีปากค่ะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเลย การที่ลิปมีแปรงจิ้มจุ่มมาแบบนี้นะ ทำให้ทาปากได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอบอกเลย ใกล้เสร็จแล้ว การทาแบบนี้จะกริบจริงๆนะคะ โดยการใช้แบบนี้ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ซับสีลิปสติกออกมาก่อน เพิ่มลูกเล่นด้วยการทา Soufflé de Velvet สี ศูนย์แปด เหมือนกันนะคะ ที่บริเวณกลางริมฝีปาก จะทำให้ดูแบบ playful มากยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้ ปิดท้ายด้วยการเพิ่มความพุ่งพุ่งของใบหน้านะคะ โดยการใช้สีหนึ่งนะคะ ทาที่บริเวณกระจับ แล้วก็ช่วงโค้งของคางค่ะ ยังไม่จบความพีคก็คือใช้อายไลเนอร์มาแต้มแบบไฝแบบนี้จ้า เพิ่มความเป็นสาว Parisian แบบเต็มรูปแบบ ด้วยการใส่เวลด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆแต่งตามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ขอบอกว่าลุค Parisian Chic ของนุ้ยเนี่ยนะคะ มีลูกเล่นตั้งแต่ไฝมาเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถแต่งตามได้ง่ายๆ แล้วก็ลุคของนุ้ยเนี่ยตั้งแต่คิ้วจนถึงปากจะเป็นอะไรที่พ็อปมากๆ เพราะว่าลุคเนี้ยความชิคเนี่ยอยู่ที่คิ้ว คิ้วจะต้องหนาแล้วก็เข้ม แล้วก็สีปากจะเป็นแบบผสมกันนิดนึงอะค่ะ ระหว่างสีชมพูแดงๆนิดหน่อยกับสีส้ม แล้วก็จะเป็นแก้มที่ออกเป็นสีส้มหน่อยๆ ทำให้มีความน่ารักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นลุคนี้ก็จะได้ทั้ง playful และก็ชิคในสองลุคในนี่แหละค่ะ ในหนึ่ง makeup เนี่ยได้สองลุคเลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไปแต่งตามดูนะคะ แล้วก็ถ้า feedback ดีไม่ดียังไงเนี่ย มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย